สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ jk พามาชมกับ Vios นะคะ Vios เป็นรถบ้านนะคะ ปี ศูนย์หก เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ทรงสวยราคาประหยัดใช้งานได้ดีค่ะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะ เปิดราคามาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์แน่นๆ เกียร์เข้าปกติวิ่งทางไกลได้ค่ะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะคะ เลขไมล์ก็ สองแสน กว่าโลค่ะคันนี้ คานหน้าเดิมๆสวยๆค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ รวมๆก็บางๆเลยค่ะ เกียร์ออโต้เปลี่ยนนุ่มๆ เปลี่ยนครบๆนะคะ ไม่มีกระตุกนะคะ ระบบเซ็นทัลล็อคใช้งานได้ปกติ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้สมบูรณ์ พวงมาลัยเป็น power นะคะ แม็กสวยยางดีช่วงล่างแน่น เลี้ยวสุดไม่ดังด้วย แผงประตูเดิมๆ คอนโซลสวยๆ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยหักนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบค่ะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด เลยนะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆค่ะ TOYOTA VIOS ปี ศูนย์หก เกียร์ออโต้ มีดิสเบรกสี่ล้อนะคะ นี่ดูเรือนไมล์เลขไมล์กันนะคะ แม็กสวยๆ สีสวยๆนะคะ มีริ้วรอยบ้างนะคะตำหนิสี สองสาม ชิ้นค่ะ ทุกท่านก็ไปเก็บกันหน่อยนะคะ ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้งานได้เลยค่ะ เพียงแค่มีรอยขีดข่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่เยอะค่ะทุกท่าน โดยรวมไม่น่าเกลียดนะคะ สวยใสพร้อมใช้ ท่อเรสเสียงนุ่มๆนะคะ แต่งพองามหล่อๆ รถคันนี้นะคะ อยู่แถวห้วยขวางค่ะ ห้างบิ๊กซีรัชดาก็ได้นะคะ สนใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการเดินทางไปดูรถ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ เพราะแอดแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ส่วนเบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดของรถอยู่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ jk ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ